รีโมททีวีสนุกกว่ารถตักซะอีกนะเนี่ย
คลื่นวุ่นวุ่นงิ้ว
เฮ้ยเบื่อแล้วมาเล่นรถตักดีกว่าชึบมันเอาละตักรีโมทชึบ
เฮ้ย ทำลายข้าวของ
ฮะ
นี่
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
เล่นแบบนี้มันไม่ดีเลยนะลองเล่นเจ้านี่สิสนุกกว่าเยอะ
นี่มันเครื่องบินนี่นะน่าสนใจเอามาดิ เบรนเฮ้ยเครื่องบินกระจอก
หน่อยนะแก ใช่
เฮ้ยเจ้าเป็นอะไรงอนอีกแล้วเฮ้ย ตุ๊กตาหน้าโง่เอามานี่ ของฉัน
งอนฉันงอนแล้วงอนแล้ว
นี่ รับได้ไปสิ
ฮะ
ตุ๊กตาหน้าโง่เหมือนเธอเลย
เสร็จเจอล่ะคราวนี้แหละขอสิงร่างเดี๋ยวละกันนะเจ้าพวก Speakerman ไหนเขาดูกระโปรงหน่อยสิ
เฮ้ยน้ำมัน
ฮะ
เอ้ยระวังถอยไป
เฮ้ย ย่า
โอ้ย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 
เป็นอะไรของเขาน่ะ
ซ้ายขวาซ้ายถอยไปซ้ายขวาซ้าย
สปีกเกอร์แมน อย่าไป นี่ก็ผ่านมา1,000 ล้านปีแล้วเขาจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ
โอ้โหเด็กสุดพี่ชายหวานเจี๊ยบ
อะไรล่ะ เฮ้ย นี่มันคนเดียวกันนี่หว่าเฮ้ย Speakerman เอาล่ะฉันจะไปหาเธอเดี๋ยวนี้แหละเยี่ยนี่เธอก็ Speakerman ใช่ไหม
ฮะแกเป็นใครนะ อะไรเนี่ยขี้โกง
ปรสิตที่สิงน้องฉันอยู่ไหนนะเจอละอยู่นี่เองเอาล่ะตายซะเถอะ เยี่ยโจ
คิโมจิโอ้โห โอ้ดีดีดียอดเยี่ยมไปเลย